เป็นข้าราชการดีหรือไม่ดียังไงนะครับ โอ้หลังจากที่พี่จ่าได้โพสต์ลงไปนะครับ ก็สวัสดีก่อนนะครับก่อนอื่น ลืมลืมเมื่อเช้าได้โพสต์ไปว่า หนึ่งปีที่พี่จ่าใช้ชีวิตพลเรือนนะครับ ก็รู้สึกเสียดายเวลานะครับความหมายเป็นอย่างนี้นะครับพี่จ่าต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ไม่ได้มาทำให้หน่วยงานหรือองค์กรทหารหรือหน่วยงานราชการอื่นๆเสื่อมเสียนะครับพี่จ่าไม่ขอพูดถึง ทางที่ไม่ดีแล้วกัน ขออนุญาตพูดเป็นกลางนะครับ เนื่องจากว่ามีแชทเข้ามาหาพี่จ่าถามลูกกำลังจะสอบกำลังจะเดินทางสายนี้อะไรประมาณนี้มันไม่ดียังไงนะครับพี่จ่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับหนึ่งคนที่จะเข้าเป็นทหารหรือข้าราชการเนี่ยพี่จ่าจะขอแนะนำก่อนนะครับ ว่าทางบ้าน คุณมีต้นทุน ทางการเงินดีขนาดไหน นะครับเพราะเข้าไปแล้วเนี่ยคุณต้องเป็นหนี้แน่นอนนะครับ ยุคสังคมปัจจุบันนี้นะครับหนึ่งบ้านรถอันดับแรกคือรถแล้ว นะครับเข้าไปเป็นข้าราชการปุ๊บอ่ามีเงินกู้แล้วนะครับมีเงินกู้แล้วมีก้อนโตมาให้เรากู้แล้วนะครับ เงินเดือนท่านไม่กี่พันนะครับแต่ภาระที่จะต้องแบกแต่ละเดือนเนี่ยหลักหมื่น นะครับพี่จ่าก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เงินเดือนข้าราชการในสิบใหม่เนี่ยเท่าไหร่นะครับสมัยพี่จ่าเป็นนะครับเป็นสิบตรีปี สี่หกนะครับพี่จ่าจริงๆเป็นพลทหารมาสองปีนะครับแล้วก็เว้นช่วงเป็นพลเรือนอยู่ประมาณเกือบเกือบสองปีนะก็เลยเข้ามาช้านะครับมามาเทียบรุ่นรุ่นห้า สี่สี่นะครับรุ่นห้าสี่สี่แต่ว่าพี่จ่าบรรจุปีสี่หกนะครับปีสี่หกบรรจุมาเป็น สิบตรีนะครับข้าราชการ สมัยนั้นเงินเดือน สี่พันหนึ่งร้อย บาท นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาทก็มีแฟลตบ้านพักนะมีบ้านพัก เสียแต่ค่าไฟอย่างเดียวอันนั้นคือสวัสดิการของทางทางทหารนะครับทางราชการนะครับมีบ้านพักให้ แล้วก็ สี่พันหนึ่ง มันไม่พอใช้อยู่แล้วครับสมัยก่อนนะเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับอายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้พี่จ่ารับราชการประมาณอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณจำได้จำไม่ได้นะครับ ก็รวมไปเสร็จแล้วรวมพลทหารด้วยก็ยี่สิบสองปีในเวลาราชการพี่จ่านะครับ ก็เงินเดือน สี่พันหนึ่งร้อย บาทเนี่ย ไม่พอแน่นอนนะครับ สมัยก่อนก็ เที่ยวนะครับกินเหล้าสังคมพี่จ่าเป็นคนบ้านอยู่หลังค่ายนะครับอยู่หลังค่ายพอดี สนนทองนะครับพอดีแม่อยู่นั่นตั้งแต่ตั้งแต่เป็นสาวนะครับพี่จ่าก็เลยได้อยู่กับแม่แล้วก็ได้สอบเข้าบรรจุ ที่นั่นนะครับ เย็นมาเลิกงานมาก็ไปแล้วไปเที่ยวหน้าค่ายสมัยนั้นยังไม่ได้คิดอะไรนะครับยังไม่มีครอบครัวนะครับยัง โสดอยู่นะครับก็ยังมีบ้านเล็กบ้านในบ้านบ้านนู้นบ้านนี้อยู่นะครับยังยังเที่ยวอยู่นะครับ กินเหล้าเนี่ยเดือนเอาตีวันวันหนึ่งมันเกินร้อยบาทอยู่แล้วนะครับเดือนหนึ่งสามสิบวันเนี่ยมันก็เกินสามพันบาทอยู่แล้วนะครับนั้นสมัยนั้นเราไม่คิดอะไรก็เที่ยวกิน มีอะไรให้กู้กู้อย่างเดียวนะครับมีสหกรณ์สมัยก่อนมันได้แค่ กี่เท่าของเงินเดือนอ่ะพี่อยากได้แค่สามหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย ก็หมดนะครับก็ไปกู้ ธนาคารนะครับมีห้าสิบเท่ามาล่อสมัยก่อนพี่อยากยังไม่ทำงานเสริมนะยังไม่มีอาชีพแบบ นอกราชการอยู่นะครับ ก็ ไปดาวน์รถนะครับดาวน์รถกระบะก็ผ่อนโอ้โหแทบอ้วกเหมือนกันนะครับกลางคืนต้อง เอ่อเที่ยว แล้วก็ เริ่มเริ่มมีการทำงานเสริม นะครับเป็นเป็นรปภ นะครับค่าแรงห้าร้อยบาทนะครับไป ทหารส่วนใหญ่ที่ที่พี่จ่าอยู่นะครับ จะมีจ็อบพิเศษกลางคืนอยู่แล้วภาคกลางคืนนะครับก็จะมีขับวินบ้างขับแท็กซี่บ้างส่วนมากจะเป็นรปภนะครับตามบริษัทต่างๆเนื่องจากว่าพี่จ่าเองก็ รู้จักมักจีกับเจ้าของบริษัทนะครับท่านเป็นนายกอดีตนายกอดีตกำนันนะครับ ในพื้นที่ สมัยนั้นห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท เข้าหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะครับพี่จ่าก็ไปนอน นอนดึกกลางดึกบางทีเราหลับตื่นผูเป้นะครับอยู่ในป้อมยามบังเอิญได้ได้ได้ที่ที่แบบเอ่อมันเป็นอนาคตเส้นทางสู่ ธุรกิจของพี่จ่านะครับ ไปเข้ายามอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้านะครับของเก่าเอ๊ะเขาเขาทำอะไรกันเขาลื้อของเก่าก็อยากก็เลยเริ่ม คิดช่วงนั้น เอ่อเที่ยวน้อยลงเพราะว่าทำงานกลางคืนนะครับ ลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ไปเข้ายาม ก็ได้มีโอกาสได้ไปกับเฒ่าแก่เขานะครับไปกับเฒ่าแก่ ก็ได้ได้รู้จักวงการประมูลนะครับวงการประมูลของเก่าอะไรประมาณนี้พี่จ่าก็รู้จักพวก ในการที่ออกไปข้างนอกบ่อยนะเพราะว่าบ้านอยู่แถวนั้นก็ได้ไปคบกับกลุ่มนายหน้า นะครับกลุ่มนายหน้าที่ซื้อของพาคนมาซื้อของโรงงานสมัยก่อนไม่มีไลน์นะไม่มีไลน์มีแต่ เอส เอ็ม เอส ส่งให้กันเขาทำงานกันยังไงเขาได้ตังค์กัน วันละสามสี่พันห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรวันนี้เขาทำไงวะเรามีรถเนาะมีรถกระบะก็อาสาไปไปกับพวกเขาเขาให้ค่าน้ำมันมาพันหนึ่งเฮ้ยได้เงินเร็วว่ะเฮ้ยสมัยก่อนพันหนึ่งไม่ใช่ง่ายนะครับสมัยก่อนยี่สิบปีที่แล้ว ก็ สองพันสามพันบ้างพี่จ่าก็เริ่มต้นจากเงินสามพันบาทในการที่เริ่มเรียนรู้วิชาการประมูลการซื้อของการเป็นนายหน้านะจนเติบโตฟุกได้งานหลักล้านนะครับก็เริ่มตั้งแต่นั้นต้นมาเริ่มทำงานข้างนอกนะครับในค่าย เรื่องกำลังพลในค่ายมันมีอยู่แล้วครับเรื่องขัดแย้งกันเรื่องไม่พอใจกันเรื่องไม่ชอบขี้หน้ากันเนื่องจากพี่จ่าเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงาน เสียสละแทนคนอื่นหลายร้อยคนนะครับกองร้อยพี่จ่าเนี่ยถ้ามีเกษตรมาปุ๊บเนี่ยพี่จ่าไปแล้ว นะครับออกต้องเป็นพี่จ่าแล้วออกเอ่อออกหน้าออกใช้แรงงานนะครับไม่มีใครยกมือก็ต้องเป็นพี่จ่ายกให้อ่ะโอเค ไปทำงานอยู่ เกษตรอยู่ หลายปีอยู่ หกไร่เนี่ยพี่จ่าดูแลคนเดียวนะครับขุดด้วยมือเปล่าใช้เครื่องตัดหญ้าปั่นดินซื้อแมคโครมาเองช่วงนั้นมีตังค์นะครับช่วงที่พี่จ่าประมูลอยู่ล้านกว่าบาทพี่จ่าซื้อมาเลย ซื้อมาแล้วก็จ้างคนขับขุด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 เป็นร่องเป็นร่องทำเองทุกอย่าง นะครับพอนายเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยน นะครับนายเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยน นายอื่นมาบอกไม่ทำเกษตรต่ออ้าวที่หมายแล้วคุณลงทุนไปเป็นล้านไม่ได้คืน กองร้อยนะครับ พอเห็นพี่จ่าขายของบอกเฮ้ยเอามาซื้ออะไรเข้ากองร้อยบ้างหาตังค์ก็บาทเดียวก็ไม่ได้จากกองร้อยนะครับตังค์คนเดียวนะครับ น้ำมันหยดเดียวก็ไม่ได้ขอทหารขอพลทหารมาช่วยก็บอกไม่ว่างพี่จ่าเลยลุยคนเดียวไม่สนใจใครบังเอิญผู้บังคับบัญชาเห็นนะครับเห็นเห็นการทำงานเห็นความตั้งใจของพี่จ่าก็เลยได้ได้จ่า ไม่งั้นพี่จ่าคงเป็นสิบเอกนะครับเป็นสิบเอกตลอดชีวิตแน่ๆเพราะว่าพี่จ่าจบเป็นพลทหารมานะครับไม่ได้เรียนเครื่องมือสื่อสารอันนี้เกี่ยวกับสื่อสารนะครับขออนุญาตพูดไม่ได้พูดทางที่เสียหายนะครับอันนี้ตัวบุคคลนะครับ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาการของเขานะครับจนเพื่อนบางคนรู้ รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเรื่องของ เรื่องงานหน้าที่อะไรมาเนี้ยจริงพี่จ่าสวนกลับเลยนะครับ เพราะเพราะมึงรู้ในหน้าที่แหละมึงถึงไม่รวย <laughs> พี่จ่าก็บอกอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนั้นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวไปนะครับทีนี้เอาสรุปโดยรวมดีกว่านะครับทำไมพี่จ่าถึงเอาออกและทำไมพี่จ่าถึงได้พูดพยายาม เตือนสติว่าให้คิดดีๆก่อนนะครับหนึ่ง การเข้าไปรับราชการ ทหารหรือตำรวจอะไรก็แล้วแต่ อยากให้ครอบครัวพื้นฐานเนี่ยของคุณดีก่อน นะครับจริงอยู่มันเป็นหน้าเป็นตาให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ความเป็นมันอาจจะสร้างความทุกข์ให้กับลูกหลานในอนาคตอันนี้ในในแง่มุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่เขาอาจจะเจอนะครับหนึ่งไปอยู่ใต้บังคับบัญชาของนายที่ เปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับเราไม่เข้าใจหรอกเขาจะเป็นยังไงนายดีรู้จักเราเราทำงานแต่พี่จ่าเป็นคนทำงานไม่เลียคนนะครับ มึงจะว่าอะไรงั้นก็ช่างพี่พี่จ่าไม่สนใจนะครับทำอย่างเดียวมุ่งหน้าทำอย่างเดียว แม้กระทั่งนายบอกให้อิสระเรื่องเวลาอ้าวเองทำงานไม่เป็นเวลาอยู่แล้วให้อิสระเขากองร้อยยังมาดึงพี่จ่าขึ้นไปรวมไปอะไรอีกด้วยความอิจฉา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้บัญชาคนอื่นที่ไม่เข้าใจเรา เราสร้างผลงานต่างๆนานามานับสิบปีให้กับองค์พันนะครับกองร้อยด้วยนะครับหลักๆสุดท้ายก็ ความดีมันทำไปเขาลืม นะเราพลาดครั้งเดียวมันจำจนตายจริงๆ อันนี้ ผู้บัญชาท่านหนึ่งบอกคนที่รักพี่จ่าอยู่นะบอกเฮ้ย บอกเฮ้ยความดีอย่าทำมากทำเองเห็นเองเสียสละมาเยอะ อย่าไปทำให้มัน ให้มันเกินตัวเลยอะไรประมาณนี้จริงๆพี่จ่าเป็นคนแบบนั้นมีก็คือให้แม้กระทั่งทุนตัวเองอะไรต่างๆนานาพี่จ่าลงทุนให้นะครับให้ส่วนรวมเพื่อให้พวกเขาได้ได้สิ่งที่เขาต้องการนะครับชอบเสียสละชอบอยู่คนเดียวด้วยเขาหาว่า พี่จ่าไม่มีใครคบ มึงถามกูหรือยังว่ากูอยากคบพวกมึงหรือเปล่าจริงๆนะ <laughs> ช่วงนึงเป็นข่าวนะเป็นข่าวช่วงบีพโกสเนี่ยมันเอาข่าวพี่จ่าไปลง เรื่องอดีตนะเสียหาย เพื่อจะให้ทำลายเครดิตพี่จ่าตอนที่ปูปูมุนีมาอยู่พี่จ่าใหม่นะครับพี่จ่าก็ช่วยเต็มที่คนติดตามจากห้าแสนเหลือสามหมื่นแล้วก็เหลือหลักพันนะครับเขาเกลียดที่หน้าปูมุนี <laughs> ก็ไม่เป็นไรอันนั้นเป็นอดีตไปนะครับพี่จ่ามีโอกาสได้อยู่ข้างนอกเยอะหนึ่งต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณมีต้นทุนทางการเงิน เพียงพอแค่ไหนหนึ่งคุณเข้าไปแล้วถ้าคุณฐานฐานเงินฐานฐานเงินคุณไม่ดีนะถ้าคุณไม่อยากประหยัดนะครับคุณ อชอบสังคมชอบเอาหน้าเอาตาต้องไปซื้อของแพงเกินตัวเนี่ยนะครับอันนั้นพี่จ๋าบอกเลยว่าอย่าหาทำ นะครับแต่ถ้าพ่อแม่ทางบ้านมีเงินมีทองอยู่แล้ว ก็ เป็นได้สนับสนุนนะครับเข้าไปเลยนะเข้าไปเป็นเลยก็เรียนให้สูงพยายามไต่เต้าให้เป็นระดับสูงไปนะครับส่วนพี่จ๋านั้นรู้จักพอคำนี้คำว่าจ่าจุดคือจุดที่สุดของพี่จ๋านะครับไม่ต้องการฝักใฝ่เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์สอบ นะครับถ้าเขาไม่บังคับสอบพี่จ๋าก็ไม่สอบหรอกนะครับถ้าใครไม่สอบก็เขียนรายงานนะจริงๆพี่จ๋าอยากสละด้วยแม้กระทั่งเข็มนะครับเข็มเนี่ยที่ว่าเสนอชื่อไปพี่จ๋ายกให้น้องไปเลยพี่ไม่เอาพี่จ๋าไม่เอานะครับมันกินไม่ได้ <laughs> มันไม่เท่นะครับนั่นคือคือแนวทางของพี่จ๋าชอบสมถะชอบอยู่คนเดียวชอบทำงานคนเดียว แล้วก็ ข้างในนะครับมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละสังคมทุกทุกหมู่เหล่านะครับทุก ทุกองค์กรทุกคณะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเอกชนนะครับมันมีทุกอย่างแหละนะครับข้าน้องฟ้องนายขายเพื่อนมันมีอยู่แล้วนะครับชอบนั่นวันๆไม่ทำอะไรเลยนินทากันนะครับ มันมีทุกที่นะพี่จ่าถึงไม่สังคมพวกนี้เลย เช้ามาเซ็นชื่อเสร็จไปเข้าทำงานของตัวเองเย็นมาบ่ายมาถึงเวลากลับพี่จ่ากลับนะครับเอาเวลาไปทำงานส่วนตัวดีกว่าช่วงนั้นพี่จ่าก็มีธุรกิจด้วยนะครับทำของเก่าแล้วก็ทำคาแคร์เสริมด้วยสิบกว่าปีนะครับ มีช่วงที่ตัวเองบูมบูมมากนะครับห้าปีพี่จ่าทำเงินได้เป็นร้อยล้านนะครับแล้วมาเจอลูกน้องโกงมาเจอเศรษฐกิจที่ไม่ดีพี่จ่าได้วางมือทุกอย่างวางมือจากของเก่านะครับแล้วก็พยายามออกพยายามจะออกมาให้ได้ นะครับเพราะว่าพี่จ่าเสียเวลากับตรงนั้นเยอะมากนะอันนี้คือในแง่มุมของคนที่มีความสามารถนะครับมีความสามารถด้านอื่นนะครับที่เอาตัวรอดได้ในสังคมพลเรือน นะครับแต่คนที่ไม่ไม่มีความสามารถด้านอื่นนั่นคือไม่ได้ว่าถึงไม่ได้พูดถึง จุดด้อยของใครนะครับถ้าคุณไม่มีความสามารถแบบพี่จ่านะครับหรือ ไม่มีงานอื่นรองรับที่คุณออกมาแล้วคุณจะไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ย ก็อยู่ต่อไปให้มันถึงที่สุดของท่านนะครับ ปัญหาของข้าราชการที่อยากจะออกแต่ออกไม่ได้หนึ่งหนี้สิน นี่คือปัจจัยหลักเลยนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีข้าราชการทหารตำรวจที่เป็นรู้จักพี่จ่ามาคอมเมนต์แน่ๆนะครับคอมเมนต์ได้เลยครับไม่มีไม่มีความเสียหายอะไรรู้ว่าท่านอึดอัดเรื่องหนี้สินนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเข้าไปเนี่ยท่านก็มีหนี้สินแล้ว นะครับแล้วหนี้สินทั้งหมดเนี่ยท่านไม่ไม่ได้ไปพอกไปสร้างกำไรเหมือนพี่จ่าพี่จ่าเป็นหนี้สินหลังๆมาพี่จ่าเอาไปทำกำไรนะครับไปซื้อของเก่าไปซื้อประมูลงานไปอะไรมามันก็เลยพอกกลายเป็นเงินขึ้นมาช่วงที่มีก็คือมีเยอะมากนะครับมีจนแบบพี่จ่าช่วยสร้างบ้านให้คนจนหลายหลังสมัยก่อนไม่มี Facebook นะครับไม่มี Facebook ไม่มีไลน์พี่จ่าไปสร้างโครงการสะพานบุญเนี่ยนะสร้างบ้านไปไม่รู้กี่หลังที่แถวปราจีนด้วยแล้วก็แถว หลายจังหวัดนะครับแล้วก็ส่งทั้งสนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ให้ครูแดนเนี่ยให้คอมพิวเตอร์ไปที่จังหวัดอุดรนะครับแล้วก็มีอีกหลายหลายอย่างที่พี่จ่าบริจาคไปในช่วงที่พี่จ่าประมูลของมาแล้วมันมันมีของหลายอย่างที่ใช้ได้นะครับก็ เอาไปให้โรงเรียนด้วยนะพวกของเล่นอะไรพี่จ่าก็เอามาประมูลของเล่นได้มาก็บิวโอเวอร์ฮอลใหม่ก็ส่งไปให้โรงเรียนก็มีเยอะนะครับเครื่องออกกำลังกายบ้างอะไรก็ก็ให้หลายหน่วยงานอยู่นะครับ นี้ คนที่ เข้าไปแล้ว นะครับอยากจะออก หนึ่งด้วยเหตุผลความน่าเบื่อหน่ายสังคมนะครับผู้บังคับบัญชาเปลี่ยนนะครับเขามาเขาไม่ได้สนใจพวกเราหรอกประสบการณ์ผู้บังคับบัญชาเนี่ยบอกไว้เลยนะอันนี้ความจริงนะครับประสบการณ์ด้านภาคปฏิบัติเนี่ยน้อยกว่ากำลังพล นะครับน้อยกว่าในสิบน้อยกว่า จ่าเพราะว่า พวกผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาจะเรียนมาเพื่อการสั่งการ นะครับภาคปฏิบัติเนี่ยจะจะไม่ค่อยได้ลงมือปฏิบัตินะครับฉันมาที่นี่ย้ายมาเพื่อ ไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับนั่นคือความสำเร็จของของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างสิบตรียันพลเอกนะครับเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้ข้าราชการเป็นหนี้ เยอะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แหละคือสิ่งที่อึดอัดที่พวกเขาอยากออกไม่ได้ อันนี้พี่จ่าเน้นนะครับไม่ได้มาพูดในทางที่เสื่อมเสียของกองทัพบกนะครับอันนี้มาพูดถึงความเป็นจริงและความรู้สึกของส่วนตัวของของพี่จ่าเองนะครับแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ห้านิ้วยังไม่เท่ากันเลยนะครับโอกาสไม่เหมือนกันแต่ความคิดอาจจะอยู่ในในแง่มุมเดียวกันนะครับความคิดในมุมเดียวกันแต่ว่าความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันแนวทางปฏิบัติไม่เหมือนกันพี่จ่ามีโอกาสได้เรียนรู้ชีวิตและเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนที่พยายามศึกษา นะครับศึกษาระหว่างที่ทำการอยู่เนี่ยก็อะไรที่มันแบบ คนอื่นเขาทำได้พี่จ่าก็ต้องทำฝึกทำด้วยตัวเองอย่างทำเพลงเงี้ยนะครับถ่ายทำตัดต่อเงี้ยเมื่อก่อนก็ใช้เขาจ้างเขาทำเพลงก็จ้างเขานะครับพอเราเริ่มอยากรู้อยากเห็นอะไรเนี่ยเราหนึ่งต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันอันนี้พี่จ่าพูดถึงตัวเองนะพี่จ่ามีทุนที่จะต้องอ่าซื้ออุปกรณ์ในการมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มีพวกเตาเผาถ่านเนี่ยเออมันไม่ต้องลงทุนเยอะนี่หว่าเราก็สามารถเอาความรู้เนี่ยมาสร้างเงินในช่อง YouTube นะทางเพจได้แล้วก็ได้จำหน่ายได้สร้างความรู้จักให้กับคนอื่นเขาได้เขาให้ความชื่นชมแล้วก็ขอปรึกษาในเพจพี่จ่าขอคำปรึกษาเรื่องเตาเยอะมาก นะครับแล้วก็มีความรู้เรื่อง car care นะครับน้ำยา car care ที่คิดค้นผสมด้วยประสบการณ์เองนะครับออกมาจนมีลูกศิษย์สี่ห้าพันคนทั่วประเทศทุกวันนี้นะครับมีคนเรียนเกือบทุกวันนะครับอันนี้พี่จ่าก็ได้เอาความรู้จากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมาสร้างเป็นรายได้ให้ตัวเองทั้งการสอนแบบเก็บตังค์แบบคอร์สแล้วก็สร้างรายได้ใน YouTube เพจ YouTube เนี่ย เรื่อง car care เริ่มตีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็น passive income เป็นรายได้ที่ฝังเอาไว้แล้วมันเริ่มตีขึ้นมาบางคลิปพี่จ่าขึ้นมาเป็นหลักล้านก็มีหลักแสนก็มีเงินเงินจากตรงนั้นเป็นค่าขนม แต่ละเดือนละเดือนไปบางเดือนก็ได้มากได้น้อยแต่ถ้าเป็นกระแสของตั้มมังดูเนี่ยโอเคมันก็จะพุ่งขึ้นมาหน่อยพี่จ่าก็ไม่ไม่อยากไปหากินคนตายเนาะขี้เกียจดราม่ารำคาญ นะครับเราเองก็ยืนได้ด้วยแข้งของเราตัวเองอยู่แล้วนะครับสออ่ะรายการต่อไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับ อ่าข้าราชการทหารนี่แหละนะครับหลายคนก็มาเม้นแนวทางกันหมดเลยเข้าใจพี่จ่าเข้าใจทุกคนนะครับและเข้าใจกำลังพลด้วยที่ท่านอึดอัดอยากจะออกมากเลยเนี่ยนะครับ ก็มันบางครั้งก็ยากนะครับหนึ่งท่านไม่มีเงินทุนที่จะต้องไปปลดหนี้ นะครับ อ่าถ้ามีบางคนมีโอกาสปลดหนี้ได้เขาก็ไปส่วนมากถ้าใครมีเงินปลดหนี้เขาจะไปเลย นะครับไม่อยู่หรอก <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีมันก็ดีในแง่มุมอ่าหนึ่ง ชุดที่สวมใส่มันก็เป็นเกียรตินะเนาะ ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมันทำให้เรา อก ผายไหลพึงอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นหน้าเป็นตา นะครับมันกินไม่ได้นะครับยศบนบ่าดาวบนบ่ามันกินไม่ได้แง่งบนบ่ากินไม่ได้มันแค่สมมุติว่าเราเป็นใครเท่านั้นเองนะครับเครื่องแบบอย่างพี่จ่าลาออกมาก็ยังใช้คำว่าจ่าอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ถูกไล่ออกนะครับพี่จ่าลาออกโดยสุจริตนะครับโดยถูกต้องตามระเบียบนะครับไม่มีการ ครั้งนี้หรือมีคดีความอะไรพวกนี้นะครับไม่มีออกมาก็ยังใช้คำว่าจ่าอยู่มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบในตามวาระนะครับวาระอันสำคัญแล้วแต่นะพี่จ่าคงไม่แต่งหรอกนะครับใช้เอาชุดนั้นมาเกี่ยวข้าวมาทำนามันก็ยังได้ ห่มเราป้องกันแดดป้องกันหนาวได้นะครับ ก็อย่างน้อยเราก็คือเป็นมาแล้วนะครับ คนอื่นอาจจะไม่มีโอกาสเหมือนพี่จ่า ทหารหลายคนนะครับหรือตำรวจหลายคนเนี่ยก็ทำอาชีพเดียวกับพี่จ่าเหมือนกันหนึ่งประเภทแบบค้าของเก่าเหมือนกันหรือมีอาชีพเสริมอาจจะเป็นร้านของชำนะครับร้าน ที่บ้านเขาอะไรมาเนี่ยก็มีหลายคนที่ทำอาชีพเสริมนะครับทำเกษตรบ้างอะไรบ้างนะครับหลายคนที่อายุสูงๆเนี่ยจะเริ่มกลับมาคิดได้ว่าเออ มาทำอาชีพเสริมเลี้ยงครอบครัวดีกว่าส่วนมากว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆอยู่ที่ไม่มีต้นทุนทางทางบ้านก็จะอาศัยแฟนนะครับอาศัยเงินเดือนแฟนช่วยอีกแรงหนึ่งไอ้รู้ฉันฉันเป็นทุนเงินดาวฉันดาวรถมาแล้วเออเธอต้องช่วยฉันผ่อนอะไรมานี่ก็ กัดฟันสู้กันอยู่ช่วงระยะเวลาหลายปีในการกว่าจะภาระหมดนะพอหมดปุ๊บเนี่ยรถก็พังแล้วก็ซื้อใหม่อีกแล้วนะครับรุ่นใหม่ๆออกมาก็เอาแล้วบางคนนี่ออกเกินตัวเลยนะครับอย่างเช่น Fortuner เงี้ยเงินเดือนมึงแค่ไม่กี่พันนะแต่อันนั้นฐานะทางบ้านเขาอาจจะดีนะครับสุดท้ายเอาเงินอนาคตมาใช้นะครับนั่นก็คือเป็นภาระพ่วงที่จะเกิดขึ้นกับข้าราชการเกือบทุกคนนะครับ เราพิจารณาออกมาได้แล้วก็เออ ก็ไม่ได้อยากไปทำอะไรที่มันพูดอะไรที่ไม่ดีทางในทางหน่วยงานนะครับก็ดีก็ดีเจอนายดีก็ดีนะครับเจอนายไม่ดีก็ไม่ดีนะครับนายที่สนับสนุนเรานะครับนายที่เห็นค่าของเรานะครับความดีที่เขาจำนะครับความระยำที่เขาเห็นมันก็มีทุกคนนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคนแต่ถ้าเกิดใครที่ คิดและทำปฏิบัติเหมือนพี่จ่าได้พี่จ่าเชื่อเลยของทัพบกเจริญแน่นอนนะครับมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับไม่มีคำว่าหวงไม่มีคำว่ากักไม่มีคำว่าเห็นแก่ตัวนะครับยอมสละตัวเองพี่จ่าป่วยตั้งแต่ ลงลงเกษตร ปีปีปีแรก ทำงานหนักมาก ตื่นเต้นกับสิ่งที่ทำอยากทำให้มันสำเร็จตีสามตีสี่พี่จ่ามาแล้วเข้าสวนแล้วเพราะว่ากลางวันแดดมันร้อน เข้าสวนเสร็จจอบเครื่องตัดหญ้านะครับหกไร่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะพี่จ่าทำคนเดียวทหารลงมาช่วยบ้างเป็นบางโอกาสปีละครั้งสองครั้ง นะครับมีช่วงเอาหน้าก็จะเอากำลังพลมาช่วย มาเก็บโน่นนั่นนี่พอช่วงมีการตรวจทะเลมีการที่จะอะไรอะไรมาตรวจลงมานะครับระดับรองผบทเอ่อผบทบมาเยี่ยมชมงานพี่จ่า นะครับพี่จ่าสอนกระทั่งนายพลเอาเอาง่ายๆถามว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้างนะนั่นคือเป็นเป็นงานในหน้าที่ของพวกเขามั้งมาเพื่อพบปะกำลังพลมาเยี่ยมชมหน่วยอะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะผู้บัญชาสั่งมาปุ๊บเราก็ทำแล้วก็ทำให้ดีทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ พอมีการตำหนิมานั้นไม่ได้นี่ไม่ได้เรื่องพี่จ่าก็เงียบทั้งๆที่เป็นความผิดของทาง สังกัดเขาไม่ส่งคนมาช่วยพี่จ่าแต่พี่จ่าก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับอย่างเช่นช่วงดาวเรืองที่บูมบูมมาพี่จ่าก็ทำดาวเรืองนะครับก็มีการเอาไปขายร้านดอกมงดอกไม้ก็เงินก็เงินพี่จ่าเองเนาะ พี่จ่าก็ซื้อกาแฟกาแฟให้ของร้อยบ้างเป็นบางโอกาสจริงๆแล้วไม่ควรจะซื้อทำไปเขาควรจะเอางบสนับสนุนพี่จ่าแต่กลับไม่เลยนะครับอันนั้นคือความจริงที่พี่จ่าเจอมาด้วยตัวเองนะครับก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่พี่จ่าได้เวลาอิสระบ้าง <coughs> นะครับ ช่วงนั้นเวรก็อาจจะไม่ได้เข้าบางทีคำสั่งนายให้ไม่ให้ยุ่งกับกองร้อยเขาก็ ทำเป็นมือชูดึงเราไปกองร้อยอีก <laughs> นะครับงานช่วงงานช่างอะไรพี่จ่าบางทีก็เป็นเชื่อมได้อะไรนะพี่จ่าก็ทำอีกหลังคนหลังแข็งพอตอนเอาหน้าก็นู่นอ่ะกองร้อยเอาหน้าพี่จ่าไม่เห็นหัว พี่นาขั้นอะไรต่างๆเออไม่ค่อยเห็นหน้ามันอ่ะประมาณเป็นอย่างนั้นไปอีก ทั้งทั้งที่เราทำงานแทนคนอื่นเขา นั่นคือหลักความเป็นจริงของของของหน่วยงานขององค์กรนะครับเขาต้องเอาคนที่เขาเห็นหน้าเอาคนที่ลิ้นยาวนะครับบางทีพี่จ่าไปทำงานข้างนอกเนี่ยนะครับสมัยก่อน วันเสาร์อาทิตย์พี่จ่ามาโพสต์วันธรรมดา พี่จ่า คนคนนึงจะสามารถยกกระท่อมหลังเป็นตันได้ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่จ่าปวดหลังพี่จ่าก็จำหน่ายเลยไปไปหาหมอเลยนะครับ หมอนรองกระดูกเสื่อมอันนี้หมอเอ็กซเรย์และก็มีใบ เขาเรียกใบรับรองแพทย์มาให้พี่จ่าก็มาให้หน่วยเนื่องจากว่าพี่จ่าทำงานหนักได้แต่ยืนเฉยๆไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉยๆแต่ไปยืนรวมแถวเฉยเนี่ยหลังจะปวดมากครับจะปวดใครเคยเป็นบ้างจะปวดเกร็งมากแล้วพอเริ่มรวมบางบางทีรวมนานนะครับรวมฟังคำชี้แจงนานมาก เปลี่ยนอิริยาบถลำบาก ยืนตามระเบียบพัก พอขยับตัวแถวตรงแค่นั้นนะเออปวดร้าวขึ้นมาพี่ก็ทรมานมากไอ้คนที่ฟังเรามันก็ไม่เชื่อเรานะครับพยายามหาว่าเราอู้บ้างอู้หาอะไรกูทำงานหนักกว่ามึงอีกกูยังทำอยู่นะครับใส่ safety ใส่ อะไรต่างๆเนี่ยจนพี่จ่าทนไม่ไหวก็คือไปเอารับรองแพทย์มายืนยันนะครับแล้วเขาก็ให้ให้สิทธิ์พี่จ่าไม่ต้องรวมแถวแต่ว่าไปทำงาน ตามหน้าที่ตัวเองนะครับก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม นะครับกระทั่งทุกวันนี้ ยังทำอยู่นะครับหนักก็ไม่รู้ว่าชีวิตกูใช้ให้เต็มที่แล้วกันนะครับร่างกายเราสร้างมาไม่ใช่สร้างมาเพื่อไม่ให้รักษาร่างสร้างมาเพื่อให้ใช้งานนะครับตายก็ตายไปจบเราใช้ชีวิตคุ้มแล้วนี่คือความคิดของพี่จ่านะครับป่วย รู้ว่าป่วยหลายอย่างแต่ไม่เคยไปหาหมอเพราะไม่อยากรู้ นั่นคือมันมันเป็นขวัญกำลังใจของเราเองอยู่แล้วนะครับ อ่ะพี่จ่ามาสรุปให้ฟังแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องราวของส่วนตัวเนาะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือน้องๆที่กำลังฝักใฝ่ในด้านนี้นะครับก็ พิจารณาเอานะครับเข้าไปแล้วจะเจออะไรบ้างหนึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา สอง ผู้บังคับบัญชาจะต้องเปลี่ยน นิสัยห้า นิ้วแน่นอนนะครับไม่เหมือนกัน นะครับสามต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานนี่เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเรื่องเรื่องเพื่อนร่วมงานที่ หลายฝักหลายฝ่ายนะครับ สำคัญก็คือต้นทุน ทางการเงินสถานะการเงินคุณอ่ะโอเคไหม นะครับเข้าไปแล้วพยายามอย่าเป็นหนี้นะน้องๆจำไว้ลูกๆน้องๆหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้จะดีที่สุดนะครับถ้าเราเป็นหนี้ เราจะกลายเป็นว่าเราเหมือนกับผูกมัดจมอยู่ในในสถาบันนั้นแบบ โอกาสที่จะออกมายากต้องรอถูกลอตเตอรี่ต้องรอถูกหวยรางวัลใหญ่ นะครับถึงจะได้มีเงินปลดหนี้ให้คิดตรงนี้ให้ดีพยายามอย่าสร้างหนี้วันใดที่เราอยากจะออกวันใดที่เราอยากจะไปใช้ชีวิตอิสระเราก็สามารถ ออกได้โดยที่เราไม่มีหนี้มีสินนะครับแล้วในคลิปหน้าพี่จ่าก็จะมาทำคลิปขั้นตอนการลาออกให้พี่น้องรับชมกันนะครับอันนี้คลิปนี้ก็เอามาเล่า ประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ตอบคำถามของ เอฟ ซี พี่จ่าบางท่านที่ทักเข้ามาในข้อความนะครับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงพี่จ่ากำลังจะเดินเส้นทางนี้อยู่แล้วแต่ถ้าท่านไม่มีงานข้างนอกก็เข้าไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังมีสวัสดิการนะแต่ยุคยุคนี้เรื่องสวัสดิการเรื่องการรักษาอะไรต่างๆพี่จ่าก็ไม่ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าบัตรประชาชนก็สามารถรักษาได้ในโรคบางโรคนะครับหนักๆกว่านี้ก็ให้มันตายไปสำหรับพี่จ่าไม่ซีเรียสอยู่แล้วใช้ชีวิตมาคุ้มนะครับตอบแทนแผ่นดินมาเท่าไหร่แล้วนะมาตอบแทนผู้มีพระคุณของเราดีกว่าณปัจจุบันมีข้าวปลากิน ลูกมีตังไปโรงเรียนนะครับให้เขาเรียนจบเรียนอะไรไปก็แล้วแต่เขาจะเลือกแต่พี่จ่าคงไม่ให้เลือกมาเป็นข้าราชการ อยากให้เขาอยู่ในภาคของเอกชนมากกว่านะครับอันนั้นคือความคิดของพี่จ่า นะครับมีอะไรใครสงสัยคำถามอยากให้พี่จ่าตอบเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์มาไว้นะพี่จ่าจะตอบให้นะครับอันนี้อาจจะเล่าไม่ได้ลำดับมาก่อนนะครับเอาเอาจากความรู้สึกของตัวเองมาก่อนไม่ได้ลำดับว่าต้องเป็นยังไงยังไงนะครับอันนี้อาจจะตกตกหล่นไปบ้างบาง บางเรื่องที่ทุกคนอยากรู้นะครับพี่จ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวยังไงก็ถามมาแล้วกันนะพี่จ่าจะอธิบายให้ฟังหรือโทรมาหาถามส่วนตัวก็ได้ครับว่าเจออะไรบ้างนะครับอยากให้พี่น้องได้เป็นอิสระมากกว่านะครับอยากให้ มีชีวิตที่แบบ ชิวๆสบายๆนะครับแต่เข้าใจอยู่ว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ก็ยังไงก็ดีกว่าป้องกันไว้กว่า ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตในใครเข้าไปแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้เป็นสินก็ดีนะครับก็ดีใช้จ่ายเกินตัวบางคนประหยัดก็อยู่ได้นะครับรู้จักพอเพียงซื้อรถเก่าๆขับก็ได้ยกเช่นอ่ะยกยกยกตัวอย่างเช่นอาพี่จ๋า ตอนนี้พันตำรวจโทนะครับอาพี่จ๋าเนี่ยเป็นรองผู้กำกับนครบาลนะครับ อยู่ที่กรุงเทพนู่นแหละนะครับแกสมถะมาก นะครับ ขับรถเก๋งเก่าๆตั้งแต่นู้นนะโตโยต้าเก่าๆกระบะคันเดิมก็ยังอยู่แกไม่ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับเป็นคนสมถะและส่งตัวเองเรียนมาตลอดนั่นคือตัวอย่างที่ดีนะครับที่พี่จ๋าเห็นในทางของอานะครับรู้จักประหยัด ไม่ไม่ไม่เวอร์เกินตัวแม้ทั้งตำแหน่งใหญ่โตก็ไม่ทำตัวเองเวอร์นะครับหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับแกก็ชอบทำเกษตรนะครับไปทำเกษตรทำอะไรมาอยู่แถวๆคลองสิบสองนะครับรังสิตคลองสิบสองโอเคนะครับวันนี้ก็พูดยาวพับยาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปมีอะไรก็สงสัยก็ถามพี่จ๋าเข้ามาได้แล้วกันนะครับสวัสดีครับเจริญพร